สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ระบุเงิน สามแสน ไม่ได้ให้แม่ แต่ให้พยาน แม่แตงโมระบุเงิน สามแสน “บังแจ็ค”ไม่ได้ให้แม่ แต่ให้พยาน นางภนิดาแม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบกับตำรวจไซเบอร์ ใช้เวลาให้ปากคำกว่า สาม ชั่วโมง ก่อนยืนยันว่าไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดที่ส่งโทรศัพท์มือถือให้ “บังแจ็ค” ย้ำว่าที่ส่งไปให้เพราะอยากรู้ความจริง เชื่อใจ “บังแจ็ค” สามารถทำให้ความจริงปรากฏได้ ก่อนหน้านี้ติดต่อกับบริษัทที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือเพื่อให้กู้ข้อมูลในมือถือ จากนั้นนักข่าวแนะนำให้รับโทรศัพท์ของ “บังแจ็ค” แม่ตัดสินใจพูดคุยกับ “บังแจ็ค” “บังแจ็ค” อ้างว่าทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือทุกอย่าง เพราะมีผู้มาสารภาพกับตน ทำให้แม่ตัดสินใจส่งโทรศัพท์ให้ “บังแจ็ค” โดย “บังแจ็ค” ได้มีการสำรองข้อมูลโทรศัพท์แตงโมไว้แล้ว ยืนยันว่าจะส่งโทรศัพท์มือถือกลับมาให้ ส่วนที่ “บังแจ็ค” อ้างว่าได้โอนเงินจำนวน สามแสน บาทให้ ไม่ได้เป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ให้นางภนิดา แต่เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศผ่านเวสเทิร์นยูเนียนให้กับพยานในคดีคนหนึ่งที่ได้มาเล่าความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบ แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด นายอัจฉริยะ กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้นาฬิกากับสร้อยของแตงโมหายไป อยู่ระหว่างการติดตามข้อมูลที่สูญหาย ด้านพลตำรวจโทกระชัยคล้ายคลึง ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดเผยหลังสอบปากคำนางภนิดาว่า สำหรับทั้ง สามสิบ ประเด็นที่ได้สอบปากคำ แม่ได้ตอบเคลียร์ชัดในทุกประเด็น ส่วนความจำเป็นที่ต้องส่งโทรศัพท์ให้ “บังแจ็ค” เป็นเพราะอยากรู้ความจริง ส่วนความเคลื่อนไหวของเพจ เฟซบุ๊ก Happy Melon Official เดินหน้าปล่อยคลิปต่อเนื่อง ล่าสุด “บังแจ็ค” ปล่อยคลิปเสียงเป็นคำพูดของกระติกกับเบิร์ตในวันที่แตงโมจมน้ำ เจ้าตัวได้โทรศัพท์คุยกับเบิร์ตแฟนแตงโม บางช่วงบางตอนของคลิป “บังแจ็ค” ที่เปิดเผยใน เฟซบุ๊ก คลิปพูดถึงกระติกอิสรินอดีตผู้จัดการทำนองว่า ไม่ได้คุยกับอีกฝ่ายเลย เนื่องจากโกรธที่อีกฝ่าย เผยถึงเหตุผลที่ไม่ได้ดูแลแฟนสาว กระทั่งแตงโมเสียชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก พี พี ที วี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ